สวัสดีครับ ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นกระแสเรื่องน้ำเซลลูรี่กันมาบ้างนะครับ
โอ้โห เห็นกันเยอะมากเลยค่ะในโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ ตั้งแต่ดาราฮอลลีวูดจนถึงแบบเพื่อนเราเองก็ดื่ม บอกกันว่าสรรพคุณนี่สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ ทั้งดีท็อกซ์ลดน้ำหนักรักษาโรคครอบจักรวาลเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันให้รู้เรื่องไปเลยครับว่าอันไหนจริง อันไหนเป็นแค่กระแส
ได้เลยค่ะ เราเลยรวบรวมข้อมูลมาแบบรอบด้านจริง ๆ ทั้งจากคนที่ดื่มจริงในพันทิปคำเตือนจากรายการทีวี ไปจนถึงงานวิจัยจริง ๆ เลยนะคะ
โอเคครับ งั้นเริ่มจากต้นตอของกระแสก่อนเลย ที่เขามักจะอ้างชื่อคุณแอนโทนีวิลเลียม
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าในเซลลูรีมันมีสิ่งที่เรียกว่าโซเดียมคลัสเตอร์อันนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
อ๋อ คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะคะว่าคำว่าโซเดียมคลัสเตอร์เนี่ย
ครับ
มันเป็นคำที่ทั้งคุณแอนโทนีวิลเลียมเขาใช้เรียกเป็นการเฉพาะค่ะ ในวงการวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์กระแสหลักเนี่ย จะยังไม่มีใครรู้จักหรือยอมรับคำนี้นะคะ
อ๋อ เป็นคำเฉพาะกลุ่มนั่นเอง
ใช่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จะมองไปที่สารประกอบตัวอื่น ๆ ที่พิสูจน์ได้มากกว่า เช่น พวกโพแทสเซียม หรือสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีคนบอกว่าดื่มแล้วเห็นผลจริง ๆ นะครับ อย่างในกระทู้พันทิปที่เราไปเจอมาเนี่ย
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
เขาดื่มน้ำเซเลอรี่คั้นสด 500 มิลลิลิตร ตอนท้องว่างทุกเช้า แค่ 14 วันเองนะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โห เขาบอกว่าระบบขับถ่ายดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลย สิวผดผื่นที่เคยมีก็หายเกลี้ยง หน้าใสขึ้น
อืม น่าสนใจ
และที่ผู้หญิงหลายคนน่าจะชอบคือ อาการตัวบวมน้ำก่อนมีประจำเดือนเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย
ซึ่งเรื่องพวกนี้มันอธิบายในมุมการแพทย์ได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือในเซเลอรี่เนี่ยกากใยมันสูงมาก
อ๋อ เลยไปช่วยเรื่องขับถ่ายโดยตรง
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องลดบวม ก็เพราะว่ามันมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งช่วยขับปัสสาวะอ่อนๆ ได้จริงค่ะ แถมพลังงานก็ต่ำมากด้วย
แสดงว่าประสบการณ์ส่วนตัวกับข้อมูลการแพทย์เบื้องต้นนี่ก็สอดคล้องกันพอสมควรเลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วถ้าเราเจาะให้ลึกลงไปอีกแบบในระดับโมเลกุลเลยล่ะครับ วิทยาศาสตร์เจออะไรที่น่าทึ่งในน้ำสีเขียวๆนี้บ้าง
เจอเยอะเลยค่ะ งานวิจัยของสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐหรือ NIH เนี่ยเขาวิเคราะห์เซเลอรี่ตั้ง 26 สายพันธุ์เลยนะ
โอ้
ก็พบว่ามีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเยอะมากค่ะ พวกกรดฟีนอลิก ฟลาโวนอยด์แต่ที่ดิฉันว่าว้าวที่สุดอาจจะเป็นงานวิจัยของไทยเรานี่แหละ
ของไทยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ของมหาวิทยาลัยบูรพา เขาพบว่าสารสกัดจากขึ้นฉ่ายเนี่ยสามารถยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไลเปสได้
ไลเตส เอนไซม์ที่ร่างกายเราใช้ย่อยไขมันหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
เฮ้ย งั้นก็แปลว่ามันอาจจะไปขัดขวางการย่อยไขมันในระดับเอนไซม์ได้จริงๆเหรอครับเนี่ย
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ นี่อาจจะเป็นคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของคนที่บอกว่าความอยากของหวานลดลง หรือช่วยควบคุมน้ำหนักได้
พอมีแต่เรื่องดีๆ แบบนี้ผมว่า มันต้องมีอีกด้านหนึ่งแน่ ๆ เลย
แน่นอนค่ะ และด้านนี้สำคัญมากจริง ๆ ต้องฟังกันให้ดีเลยนะคะ
ครับผม
หลักๆ เลยก็คือโพแทสเซียมที่สูงมากนี่แหละค่ะ ถ้าได้รับมากเกินไปมันอันตราย โดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องห้ามเด็ดขาดเลยก็คือเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจ
ครับ อันนี้พอเข้าใจได้
แต่มันมีคำเตือนที่เฉพาะเจาะจงและน่ากลัวกว่านั้นอีกค่ะ
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ มาจากรายการครัวคุณต๋อย เขาเตือนไว้ว่าสำหรับผู้ชาย ถ้าดื่มในปริมาณมากและต่อเนื่อง อาจทำให้อสุจิลดลงได้ถึง 50%
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 50%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 50%
แค่ดื่มน้ำผักเนี่ยนะ
และอาจทำให้เป็นหมันชั่วคราวได้เลยค่ะ
โห อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าตกใจมาก ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ แล้วในกลุ่มผู้หญิงล่ะครับ มีคำเตือนแบบนี้ด้วยไหม
มีค่ะ และสำคัญมาก ๆสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้อง อันนี้ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะมันอาจไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวและเสี่ยงต่อการแท้งบุตรได้ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่าไม่ใช่เครื่องดื่มสำหรับทุกคนจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดก็คือ น้ำเซเลอรี่มีประโยชน์จริง ในแง่ของใยอาหาร โพแทสเซียม แคลอรี่ต่ำ
ถูกต้องค่ะ แต่ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะมารักษาโรค หรือดีท็อกซ์ตับได้โดยตรงแบบที่เชื่อกัน
คือจริง ๆ แล้วตับกับไตเรามันก็ทำงานกำจัดของเสียของมันเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกเพ่งเลยค่ะ ร่างกายเรามีระบบดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว การดื่มน้ำเซเลอรี่ก็อาจจะไปช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้นเอง
งั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ดื่มในปริมาณที่พอเหมาะสลับกับผักผลไม้อื่น ๆ ไปด้วย
นั่นคือดีที่สุดเลยค่ะ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้ให้ฉุกคิดกันไหมครับ
อยากให้มองว่ากระแสสุขภาพต่างๆ เนี่ย มักจะมาพร้อมกับประสบการณ์ส่วนตัวที่ฟังดูน่าทึ่งเสมอ แต่ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ จริงด้วยครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่น่าเชื่อถือ และถ้าเรามีโรคประจำตัว หรือมีภาวะสุขภาพที่พิเศษ การปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนลองอะไรตามกระแส คือวิธีดูแลตัวเองที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
อืม